ตอนแรกฉันคิดนะว่ามีแต่ลูกสาวป้าที่จอมยุ่งเรื่องของชาวบ้าน แต่ว่าตอนนี้ฉันเข้าใจแล้วล่ะลูกนะก็ไม่ต่างจากแม่เลย ลูกสาวฉันก็เหมือนกับฉันนั่นแหละ ลูกสาวฉันสู้เพื่อความจริงปีตาเขาทำแบบนั้นปีตาพยายามจะบอกทุกคนว่าเธอน่ะคือคนที่ไม่ดีและไม่น่าเชื่อถือเธอร้ายและเลวกว่าใครแต่ไม่มีใครยอมเชื่อเลยจริงๆฉันไม่เชื่อลูกสาวตัวเอง ฉันบอกว่าลูกสาวตัวเองน่ะคิดผิดเพราะลูกสาวฉันไม่มีหลักฐานว่าจับเธอลูกสาวฉันโชคไม่ดีที่สู้เธอไม่ได้ แต่ว่าอะไรอะไรมันเปลี่ยนไปหมดแล้ว เพราะว่าฉันไม่ใช่ปีตา ทุกคนจะเชื่อฉันเพราะว่าฉันเห็นทุกอย่างฉันเห็นกับตาของตัวฉันเองเลยล่ะเห็นอะไร ฮะ เห็นอะไรเห็นใครฮะไหนล่ะไหนผู้ชาย ฉันแต่งงานกับใครงั้นเหรอ ทันทีที่ป้ากล่าวหาฉันว่าฉันแต่งงานนะ ฉันก็จะถามป้าแบบนี้แหละเอาให้ป้านะพูดไม่ออกไปเลยลูกสาวป้าน่ะโดนกล่าวหาว่าโกหกมานานแล้วแต่ว่าตอนนี้ ฉันจะทำให้ป้าเป็นคนโกหกอีกคนแบบนั้นนะเอาไหมอยากให้ฉันถอนงอกต่อหน้าทุกคนใช่ไหม งั้นก็ไปเลย ไปบอกป้าคาริน่าเลยว่าปิตากับตัวเอง พยายามจะขัดขวางการแต่งงานของริชับ ป้าน่ะก็แค่คนขี้อิจฉา ทุกคนจะมองป้าแบบนั้น เธอคิดจริงๆเหรอ ว่าทุกคนน่ะจะเชื่อเธอ ไม่มีใครเชื่อคำโกหกอยู่แล้ว ความจริงน่ะเป็นสิ่งไม่ตายจำเอาไว้ให้ดีแล้วฉันไม่ใช่ปีตาฉันคือแม่ของปีตาฉันไม่ยอมให้เธอหักหลังริชับแน่นอนฉันไม่ยอมให้เธอหักหลังบ้านลูตาไม่มีทางทำไมไม่บอกลูกสาวตัวเองล่ะว่าเลิกมายุ่งกับริชับได้แล้วแค่นั้นก็จบแล้ว ตอบมาสิว่าทำไมที่พยายามจะยกเลิกงานแต่งงานฉันเพื่อให้ปีตาได้แต่งงานกับริชับใช่ไหม ฉันพูดถูกต้องไหม โอ้พระเจ้า หน้าถอดสีเลยนะ ป้าซาร่าจ๊ะ เมื่อกี้ว่ายังไงนะ พระแม่มองอยู่พระแม่ได้ยินเหมือนกัน ฉันบอกเลยนะว่าฉันน่ะชนะแน่นอน ฉันจะเข้าทางป้าคารีนา แล้วรู้อะไรไหมว่าหลังจากนั้น มันจะเกิดอะไรขึ้น นี่ฟังให้ดีนะป้าคารีนาจะไล่ทุกคนจากบ้านออโรราออกจากบ้านไปให้หมดเลย ทั้งป้าทั้งปีตา จะไม่มีทางได้เหยียบบ้านลูตราอีกอายมามากพอแล้วเราอับอายเพราะคนอย่างเธอใส่ร้ายเรามามากพอแล้ว ทั้งบ้านลูตาเคยหลบหน้าเรามาแล้วแต่ว่าฉันไม่ยอมให้เธอชนะเป็นรอบที่สองอย่างแน่นอนฉัน ไม่ยอมให้เธอทำลายชีวิตริชับแน่ๆแล้วฉันไม่ยอมให้เธอทำลายบ้านนั้นอย่างแน่นอนจำเอาไว้ให้ดี
ลิขิตรักสายสัมพันธ์2จันทร์ถึงศุกร์เวลา 20:30 น.